อ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเขาก็พูดถึงว่าการที่คุณมาเป็นคุณในทุกวันนี้ ประสบความสำเร็จในเลเวลนี้ มันจะมีช่วงเวลาที่ในอดีต แม้แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเองเลย แต่มันมีคนบางคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วความเชื่อของคนนอกคนนั้นน่ะ มันส่งผลให้คุณน่ะก้าวข้ามอุปสรรคในช่วงเวลาในอดีตนั้น เพื่อที่จะมาเป็นคุณในทุกวันนี้ ไม่น่าเชื่อว่ากำลังใจจากคนอื่นจะส่งผลถึงแรงใจของเราได้ถึงเพียงนี้นะคะ กำลังใจของคนอื่นมาจุดไฟในตัวคุณ ในวันที่คุณมืดมน ในวันที่คุณหมดไฟ โลกเราทุกวันนี้บางครั้งมันก็อยู่ในระบบทุนนิยมนะ มันก็คือระบบคนที่อ่อนแอก็แพ้ไป ในหลายๆครั้งมันก็ทำให้เราท้อได้ง่ายๆนะ ในหลายๆครั้งก็เราก็หมดไฟนะ คือทำอะไรไปมันก็ไม่ขึ้นอะ ทำอะไรไปมันก็ไม่พัฒนานะ คนเราจะท้อใจได้ก็จากการที่เราไม่พัฒนานะคะ สังเกตเวลาที่เรามีความสุขก็คือเกิดจากการพัฒนานะ แม้มันพัฒนาเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เรามีความสุขได้นะคะ แต่ถ้าทำแล้วเหมือนทำแล้วทิ้งทำลงแรงกายแรงใจไปเท่าไหร่ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย อันนี้จะทำให้เราท้อนะ แล้วก็จะทำให้เราสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็อาจจะทำให้เราหมดไฟไปได้นะคะ สิ่งที่จะทำให้เรากลับมามีไฟได้อีกครั้งหนึ่ง บางทีเราอาจจะแบบสร้างไฟด้วยตัวเองไม่ขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ไฟจากคนอื่นนั่นเองนะคะ คือคนอื่นนั่นแหละมาเชื่อมั่นในตัวเรามาให้กำลังใจเรานะคะ คำถามก็คือเราจะเป็นคนนั้นได้ไหม ที่จะเชื่อมั่นในตัวคนอื่น ให้กำลังใจคนอื่น เชื่อมั่นว่าเพื่อนเรา คนรักเรา คนที่อยู่รอบตัวเรา เขาทำได้ เราจะเป็นคนนั้นได้ไหมที่จุดไฟให้คนอื่นและส่งกำลังใจให้คนอื่น